สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Home Tour หลายๆคนเนี่ยก็ถามว่า โอ้โห เมื่อไหร่จะเข้าอยู่บ้านใหม่สักทีนะคะ ซึ่งจาก vlog ที่แล้วนะคะที่ไม่ใช่ home tour นะเอแคลร์บอกแล้วนะคะว่าเอแคลร์ได้เข้าอยู่ตามฤกษ์ตามชัยที่เอแคลร์ได้ไปดูดวงมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงภายในมีการ built-in ตกแต่งเพิ่มเติมเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ในวันนี้เนี่ยในฐานะที่มันเป็น home tour ไงเราจะมาชวนนะคะเพื่อนที่แสนสนิทเหลือเกินนะคะ มาเที่ยวบ้านเป็นครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเดินคนเดียวมันก็เหงาไงเพราะว่าข้างในคือมันยิ่งใหญ่อลังการมันอยากอวดแล้วค่ะทุกคน คนที่จะมาในวันนี้นะคะคือพี่อ้อมแล้วก็พี่ใบหมอนนั่นเองนะคะ เหตุผลเพราะว่าเอแคลร์เนี่ยตอนที่เราซื้อบ้านเนี่ยคือเราปรึกษาพี่อ้อมตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่ากระเบื้องยี่ห้อไหนดีประตูยี่ห้อไหนดีหรือว่าเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อไหนดีเนี่ยแล้วก็พี่อ้อมเนี่ยเขาเป็นคนมีความรู้เรื่องบ้านเยอะไงก็เลยจะแบบว่าให้เขามาเที่ยวมาช่วยดูหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้คือรอนานมากแต่เหมือนจะไม่มาสักทีอุ๊ยพี่อ้อม
ประตูเล็กมาก กูบอกมึงแล้ว ถ้าประตูใหญ่อะเงินมันไหลออกก็จริงแต่เนี้ยเล็กไป
เออ เออ เขาทางนี้
กันเห็นปะทางเข้าดีๆ มีไม่เข้า ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย
ติดเหรอ ก็จะพามาอัปเดตบ้านน้องสาวบิวอง built-in ข้างในเวอร์วังมากเหมือนกับวัง
อวดอ้าง
จะขโมยอะไรไหมเนี่ยบอกก่อนสิต้องทำสัญญาก่อนนะว่าจะไม่ขโมยอะไรออกจากบ้านเนี่ย
ไปไหนก็คนได้ทำสัญญาอย่างนี้ตลอดเลย เบื่อมาก แล้วมันต้องหยิบอะคนมันอยากได้อยากมี
มาค่ะมาค่ะเข้ามาเข้ามา
ไม่เคยชวน บ้านเสร็จมาเรียกก็ยังค่อยยังชั่วหน่อย ไม่ ให้ไม่จะทำอะไรป่ะเนี่ย
ให้มาช่วยก่อสร้างเหรอ
ไอ้แคร์ home tour เขาไม่มีใครทำกันนะลูก
ทำไมอ่ะ
เขาต้องรอบ้านเสร็จแล้วก็มันสวยๆแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ก็อัปเดตพูดคุย recap เกี่ยวกับบ้านใหม่ที่ไปถึงไหนแล้ว
นี่ใส่อะไรอะ
เอ้ยโอ
ไม่แคร์บ้านยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วก็นี่ไงหนูเอาเฟอร์เอาอะไรมาลงหมดแล้วเนี่ยไฟ
หรอ
loft อย่าบูลลี่บ้านไฟ loft อันนี้ฝ้าแพงมากเลยนะเป็นฝ้าหลุมอย่างเงี้ยแพงมากนี่ก็เป็นการอัปเดต
เอาฟ้าหลุมหลุมจริง
home tour ของเรานะคะ
ยังไงนะ
<laughs> ยังมาทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
home tour เลยเหรอ นี่ย้ายยังนะ
ขออนุญาตถอดแมสแป๊บนึง ทุเรศมาก
คือหนูสั่งของมาเยอะพี่อ้อมหนูสั่งมาเยอะมากช่วงนี้หนูก็เลยเอามาลงลงไว้ก่อน
จริงๆเรารีบสั่งของได้นะ แต่เราไม่ควรรีบพาเพื่อนมา
ก็ให้เพื่อนมาดูไงว่าเออของที่หนูสั่งมัน chic and cool ยังไง
บอกตรงนะ คันละแพ้ฝุ่น
นี่ไงโอ้โหเปิดเลยไหมล่ะเปิดเลยไหมล่ะไปตา
มันน่าเป็นแบบพกพาเนาะ
ทำไม
เดินถือเดินดูในบ้านมึง
เนี่ยทีวีโถดูซิเนี่ยเหมือนบ้านตัวอย่างเปิดคลิปตัวเองตลอดเวลา
มันเป็นมุมมองของกบและมด อย่างเงี้ย มันมันคนมันดูอย่างนี้หรอ
ทำไมบ้านเก่าแล้วก็อยู่กันแบบนี้พี่อ้อมมันก็นั่งดูกับพื้นกันไม่เห็นเป็นไรเลยใช่แล้วความจริงคุณผู้ชมขาจะบอกว่าหนึ่งปีเต็มตั้งแต่วันที่เราลงคลิป home tour อี พี ศูนย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากวันนั้นเนี่ยเอแคลร์มีการคุยกับ interior หลายเจ้ามากๆซึ่งก็มีการเปลี่ยนแบบ built-in เนี่ยเปลี่ยนแบบก่อสร้างทั้งหมดหลายครั้งหนูมีการต้องทุบบ้านโซนฝั่งข้างหลังบ้านด้วยนี่พอทุบพี่อ้อมมันเกิดอะไรขึ้นไหมเราก็เข้าใจว่าเออทุบมันคงจะไวเพราะแบบก็เอาช่างรุมๆกันได้เฉลยคือมันก็ติดสถานการณ์โควิดทีนี้เนี่ยพอเป็นโควิดปุ๊บเขาก็มีมาตรการที่แบบว่าห้ามรวมตัวกันนะเท่ากับว่าบ้านหนูว่ามีช่างก่อสร้างสองคนคืองานมันก็เลยช้าค่ะทุกคนมันเป็นที่มาแบบนี้อันนี้หนูเพิ่งผ่านไปเดือนเดียว
ตอนเนี้ยเริ่มระแวงรู้ป่ะ
ระแวงอะไร
มันจะขายอะไรวะ มันต้องขายแต่กูไม่รู้ว่าขายอะไรเหมือนกูเนี่ยโดนหลอกให้มาช่วยมึงขายของ
ไม่มี นี่ไงอันนี้ก็จะเป็นซุ้มโค้งที่แบบว่าลอดเข้ามาได้จะเป็นอุโมงค์มันจะเป็นเสาแบบสี่เสาเหมือนแบบช้างสี่ขา
อุ้ย เคยมีฆาตกรรมในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ไม่มี นี่ก็เราอุโมงค์มาอันนี้ก็จะเป็นโลกใหม่ใครเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารพี่อ้อมทำให้มันยิ่งใหญ่หน่อยสิ
ผมปิวด้วย
เนี่ยแหละเหตุผลที่บ้านฉันเช้าฉันต่อเติมห้องนี้แหละฉันทุบใหม่หมดเลยนี่จะเป็นห้องทานข้าวอันนี้ที่พี่อ้อมเห็นนะใส่เดี๋ยวจะเป็นไอ้นี่โคมไฟระย้านี่จะเป็นโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้
แต่พอทำแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันมันแคบลงปะ
ไม่กว้างขึ้น
เข้าข้างตัวเองกลัวเสียใจเหรอ
มันเป็นหลักล้านพี่อ้อมมันจะมาแคบลงไม่ได้
แล้วตรงนี้คือ
ตอนแรกเป็นผนังเปล่าตอนนี้เรามีการทุบออกหมดเลยพี่อ้อมเพื่อขยายเป็นช่องลมช่องแสงขนาดใหญ่เดี๋ยวจะมีบานเลื่อนมาในอนาคตตรงนี้เนี่ยในอนาคตจะมีเครื่องครัวแปะทั้งแผงเลยตาดอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นไอซ์แลนด์ที่แบบทำอาหารอนาคตเราอาจจะมีรายการสอนทำอาหารก็ได้
อืม
ผัดตรงนี้ก็มีฮูดดูดควันขึ้นไปเลยตรงนี้
กระเทยอะนะตอนแรกอะกระเทยก็จะพูดว่าอยากได้บ้านแบบสบายใจเรียบๆมันไม่ได้หรอก
เออสบายใจเรียบๆทำไม
มันมาแน่ขอบทองมันมาแน่น่ากลัวเครื่องซักผ้า
ใช่รุ่นนี้เป็นของ ที ซี แอล ค่ะพี่อ้อม
จะขายขายเลย
ยังไม่ได้ขายเล่าให้ฟัง
อ๋อ
นอกจากดีไซน์ของเครื่อง ที ซี แอล ตัวนี้มันจะสวยแล้วเนี่ยเขามีนวัตกรรมเก๋ๆในเครื่องนี้เยอะมากๆอย่างเช่นล้างถังซักตัวเองสามารถคำนวณน้ำหนักผ้าแล้วก็น้ำเนี่ยได้อย่างอัตโนมัติก็จะมีระบบป้องกันเด็กด้วยบางทีแบบเด็กมาเปิดมากดปุ่มแล้วที่สำคัญเลยนะคะพี่อ้อมขาตัวนี้เนี่ยสามารถตั้งเวลาซักล่วงหน้าได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
จะขายไหมจะได้ช่วยขายเพราะว่าชอบแบบนี้
เฮ้อ อยากได้ก็ไปซื้อพี่อ้อมขนาด แปดจุดห้า เพียงพอสำหรับเสื้อผ้าบ้านพี่อ้อมแล้วที่สำคัญถนอมเสื้อผ้าด้วย
มึงตั้งชื่อคลิปนี้ว่า home tour ปะ
home tour
เหี้ยทุเรศมากเลยอ่ะ
ห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องไฮไลท์ของบ้านนี้ค่ะทุกคน
อ๋ออันนี้คือห้องแม่ปะ
ใช่อันนี้จะเป็นห้องแม่กับยายตอนนี้ built-in ตู้โต๊ะเตียงต่างอะไรมันมาแล้วอันนี้จะเป็นหัวเตียงจะมีทีวงทีวีมีโต๊ะวางของให้คนคนแก่หรือมีพัดลมเพดานด้วยคือความทรงจำของเอแคลร์เนี่ยคุณผู้ชมจะบอกว่าบ้านเก่าก่อนที่เราจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เลยเนี่ยเราจะมีพัดลมเพดานซึ่งเอแคลร์เป็นคนติดนอนกับพัดลมเพดานแล้ววันนี้หนูจะมีบ้านใหม่หนูรู้สึกว่าพัดลมเพดานมันควรจะกลับมาในบ้านหลังนี้อยากให้ทุกคนรอดูแหละห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องไฮไลท์เหมือนกัน
ไม่ต้องรออีกนานไหม
หาไม่นานชั่วโมงแบบเดือนสองเดือนก็เสร็จแล้วสัญญาจะให้ทุกคนได้
ตอนนี้มันมันไม่สามารถเป็น
ได้เห็นกัน
home tour ได้เพราะว่าเราดูไม่ออก
มันเป็นการอัปเดตว่าตอนนี้บ้านไปถึงไหนแล้วหลายคนถามหาพี่อ้อม
มึงแล้วครัวเคอก็ไม่มีแล้วชวนกูมาบ้านแล้วก็จะกินอะไร
หนูเตรียมไว้แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบมินิบาร์เคยไปโรงแรมหรูๆระดับห้าดาวไหม
ไม่เคย
อันนี้คือมินิบาร์นะเนี่ยทำไมถึงดูไม่ออกของเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมหมดเลยดูสิเนี่ยตาตาตาอุ่นอยู่เนี่ยพี่อ้อมพร้อมแล้วเห็นไหมอันนี้เป็นไมโครเวฟรุ่นที่แบบอลังการมากๆจาก
ใช่มองเห็น
Haier
เริ่มแล้วนะ
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อันนี้คือ Haier เป็นไมโครเวฟที่ดีที่สามารถปรับกำลังไฟได้ถึงห้าระดับเพื่อให้เหมาะสมกับอาหารแต่ละประเภทค่ะคุณอ้อมพร้อมโปรแกรมละลายอาหารแช่แข็งก็มีอยู่ในนี้ด้วยมีปุ่มหมุนนะคะเป็นแบบลูกบิดอย่างนี้ใช้งานง่ายค่ะพี่อ้อมดีไซน์สวยงามเรียบทนทานที่สำคัญมีเสียงดังติ๊งในขณะที่มันทำอาหารเสร็จแล้ว
มึงเป็นขายของเก่งจริงๆ
หิวน้ำอ่ะ
เอาละ
วิตามินมันต้องมาแล้วอ่ะร่างกายช่วงเนี้ย
กำลังจะปั่นน้ำผลไม้
รู้ได้ยังไง
ขายปะเนี่ย
เฮ้อจะทำน้ำให้กินเฉยๆนี้
ไม่แล้วขายจะซื้อมันน่ารักยี่ห้ออะไร
แคนดี้
มีความสามารถยังไงมั่ง
ตัวนี้เขามีใบมีดสี่แฉกแข็งแรงทนทานดีไซน์เรียบหรูมีปุ่มเดียวกดปุ๊บนี่ปั่นเลยไม่บอกชื่อรุ่นละกันแต่บอกแค่ว่าบรรจุ สามร้อยมิลลิลิตร แล้วนอกจากตัวปั่นน้ำผลไม้แบบนี้นะครับพี่อ้อมเขามีตัวนี้ด้วยเป็นการต้มน้ำร้อนดูดีไซน์เห็นไหม
น่ารักมาก
วาง match กันคือสวยมากใครที่กำลังแต่งบ้านนะแบบเป็นสายมินิมอลนะต้องมีเลยนี่ของแคนดี้ตัวนี้ก็เก๋เหมือนกันเป็นการต้มน้ำร้อนช่วงนี้ยังไงโควงโควิดบางคนหลายคนต้องสดน้ำขิงตัวนี้นะคะด้านในเนี่ยจะเป็นวัสดุสแตนเลสสตีลคือแบบว่าแข็งแรงทนทานแล้วก็ที่สำคัญทำความร้อนได้ไวมากๆ
แต่กูชอบอะไรรู้ป่ะอันนี้มันดูแบบเรโทรเนี่ย
นี่แบบนี้พี่อ้อมก็จะได้น้ำผลไม้แบบเมื่อกี้เขาก็จะให้ฝามาพี่อ้อมอย่างเงี้ยเอาขึ้นรถไปกินบนรถได้เลยนี่ของแคนดี้
อ๋อ โอ้ยน่ารักอ่ะ แล้วเขามียางมาให้แบบ
เป็นจุกก๊อกอย่างดีเลยหิวข้าวไหม
เออซื้อง่ายว่ะ ไม่อยากพูดว่าหิวไม่หิวมันแวงว่ามันจะขายหรือเปล่าเดี๋ยวยืนบังอะไรไว้
ฮะไม่ได้บังเลยจีบขึ้นมาให้ดูเลยทะเดินไป ไม่ได้ขายจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยหนูก็ซื้อมาเหมือนกันอันนี้เป็นหม้อหุงข้าวนะคะของทีฟาวเขาจะมีฟังก์ชันหลายอย่างมากๆเลยเขามี เอ ไอ อัจฉริยะพี่อ้อมที่เดี๋ยวว่าควบคุมอุณหภูมิต่างๆที่สำคัญมีโปรแกรมมาทั้งหมดแปดโปรแกรมอยากทำอะไรก็แบบเลือกได้เลยอยากหุงด่วนก็มีเหมือนกันจะทำโจ๊กทำซุปก็มีเหมือนกันข้าวกล้องอยากทำอะไรก็มีเหมือนกันนี่ไงก็ไปซื้อเอานี่สัมผัสด้วยนะมันไม่ใช่ปุ่มนะมันคือสัมผัส
โอ้ยพี่อ้อมเออแล้ววันนี้มีใครเสื้อผ้าขาดไหมล่ะ บ้านหนูมีจักรเย็บผ้าสามัญประจำบ้านนี่ค่ะพี่อ้อม อันนี้เป็นของซิงเกอร์จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้นะเขาสามารถเย็บได้สิบลายเย็บเลยพี่อ้อม ที่สำคัญนะเครื่องเขาแข็งแรงมาก จนสามารถเย็บกางเกงยีนยังได้เลยพี่อ้อม ช่วงนี้โควิดก็มีติดบ้านไว้หน่อยเผื่อมีรายได้พิเศษเย็บพงเย็บผ้าในหมู่บ้าน พร้อมทำงานค่ะ
แต่กูไม่จามแล้วอากาศดีขึ้น
อากาศดีขึ้นแล้วผ่านไปแค่ยี่สิบกว่านาทีเอง
เพราะเรามี
นี่เลยฮะ ขายเหรอตัวนี้นะคะเป็นของมิซูต้าค่ะพี่อ้อมก็เป็นเครื่องฟอกอากาศคุณภาพดีมากๆสารเคมีเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสฝุ่น พี เอ็ม อะไรก็กรองได้หมดเลยเครื่องนี้
นี่อะไรอ่ะ
ต้องบอกทุกอย่างเลยเหรอแม่ นี่ไงฝุ่นมันเยอะไหมล่ะบ้านหนูอ่ะก็ต้องมีเครื่องดูดฝุ่นเก็บเอาไว้ของทีฟาวนี่อันนี้เขาเป็นแบบว่าเครื่องดูดฝุ่นแบบงอได้นี่มันเป็นอย่างนี้แค่กดปุ่มปุ๊บมันก็จะงอแบบว่าเข้าซอกตู้ต่างๆได้เป็นอย่างดี
อ๋อ ตามโต๊ะตามตู
เอ้ อเห็นไหมสะดวกสบาย
กูเดินเข้ามาสิ่งที่กูเห็นอย่างแรกคือทีวี
เออ
และตั้งอยู่ตรงกลางทุกอย่างและเปิดและใหญ่และชัด
เออ เออ วางก่อน
อ่ะถ้านั่งก็มีสิทธิ์แล้วว่าจะขายตัวนี้นะ
ตัวนี้นะคะเขาเป็นนวัตกรรม แอล อี ดี โฟร์ เค ยู เอช ดี ที วี เลย Android สิบเอ็ด Wi-Fi Smart ที วี โอ เอส พี่อ้อม อย่างเช่นตัวรีโมทเองเขาก็แบบแบ่งฟังก์ชันมาดีมาก เช่นเอ่อ Netflix เขาก็มีมาให้เป็นปุ่มแยก ปุ่ม ไลน์ ที วี ก็มีให้ปุ่มแยกเลย
แล้วแบบสัมผัสจับดีแมทดูหรู
เราขายเหรอ แค่เหมือนคนเดินแถวบ้านฉันที่คลองเตยที่เดินขายรีโมทอะที่รีโมทที่ใช้ได้กับทุกรุ่นอะ
รีโมททีวีอีเหี้ยปรับแอร์ได้ สี่สิบบาท งง
แล้วนอกจากสวยนะพี่อ้อม ตัวนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงด้วยรีโมทได้เลย เห็นไหมเขาจะมีรูมาอยู่ตรงนี้ ผ่าน Google ไง ที ซี แอล รุ่นนี้นะ เป็น Full Screen Design Built-in Smart เอ ไอ Technology คือถ้าพี่อ้อมจะซื้อไปตั้งแบบหนูอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเอา Built-in เข้าผนังก็สวยเหมือนกัน
มึงอย่าไปพูดที่ไหนนะบ้านเสร็จแล้ว ถ้ามึงยังตั้งแอร์แบบนี้อยู่
ฮะนี่คือดีไซน์ของบ้านหนูสี่คิวค่ะ รุ่นนี้ อันนี้นะคะ หนูซื้อมาขนาด หมื่นสองพัน บี ที ยู พี่อ้อม
แต่ดีไซน์ดีนะเรียบๆแบบไม่ต้องไปอะไรกับมันมากอะ
ดีไซน์ดี คือตัวเนี้ยที่หนูต้องเลือกของฉีคิวเนี่ยเพราะว่าไส้กรองของเขาเนี่ยสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ด้วย คนในบ้านหนูเนี่ยจะได้แบบว่าสัมผัสอากาศที่มันสะอาดแล้วก็สดชื่นค่ะพี่อ้อม รีโมทตัวเนี้ยเขามีฟังก์ชันพิเศษของฉีคิวโดยเฉพาะ ตัวเนี้ยจะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัว แค่พี่อ้อมเอารีโมทไว้ใกล้ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะจับเซ็นเซอร์เลยว่าอุ๊ยตอนนี้ตัวเราร้อนใช่ไหมห้องมันต้องเย็นกว่านี้แล้วมันก็จะปรับอุณหภูมิให้อัตโนมัติเลย
ใส่ใจ
ใช่
อ่ะ
ที่สำคัญขี้เกียจล้างแอร์หรือเปล่าแอร์ที่บ้าน ตัวเนี้ยเขาจะมีระบบ self clean คือล้างทำความสะอาดตัวเองไปเลยภายในตัว เพียงแค่กดปุ่มนี้ในรีโมท clean ปุ๊บมันก็จะทำความสะอาดตัวเองไปเลย ไม่ต้องมานั่งล้างบ่อยๆพี่อ้อม
เลิศอ่ะอันอันนี้ดี
เลิศ
อันนี้ดี
ฉีคิวพี่อ้อม
อืมฟังอยู่พูดเลย
เป็นไร
พัดลมแรงมาก เป่าตา
จะไม่บอกละ
ลุกไปขยับแป๊บนึง
ไม่ต้องหนูมีรีโมทนี่ นี่เปิดตาชมันก็จะหันไปทางอื่น อ่ะพอ
แล้วกูเห็นมึงเปิดไฟไหม้บ้านพอดี
ไม่ไม่ไม่ได้ไง ตรงนี้เขาจะมีระบบตัดไฟอัตโนมัติ เมื่อมอเตอร์มันร้อนก็ตัดไฟเลย
ก็ยังไม่รู้ว่าขายอะไร
ไม่ได้ขายพี่อ้อมก็เอาจริงๆหนูก็แค่อยากพามาชมแหละว่าบ้านหนูไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็อัปเดตกันตลอดพี่อ้อม
แต่คืออันนี้พูดแบบจริงจังนะ บ้านยังไม่เสร็จอะยังไม่ควรแบบเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามา
แต่หนูก็มองแค่ว่าถ้าหนูเจอที่ไหนมันราคาดีหนูก็ต้องรีบซื้อไว้ก่อนนะพี่อ้อมแค่นั้นเลยจริงๆ
เจอที่ไหน เอายัง ขายอะไร
คือจะบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดที่หนูซื้อมาในบ้านนะพี่อ้อมสังเกตว่าหนูซื้อมาแบบพรีเมียมทุกอันทุกรุ่นที่สำคัญหนูซื้อผ่าน เจ ดี Central
มาแล้วของจริงโอ๊ยขายเจดีเซ็นทรัลค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห ชุดแดงขนาดนี้พรีเซนเตอร์แบรนด์ขนาดนี้ จะบอกว่าช่วงนี้ใครที่อยากจะแบบช้อปปิ้งเครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาที่มันถูกแต่ต้องเป็นของดีด้วยนะ ของดีราคาถูกแนะนำว่าให้ไปซื้อที่ เจ ดี Central ค่ะ ช่วงนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้เขาลดราคาอยู่โปร แปดจุดแปด ช็อปปังพลังหญิงครับพี่อ้อม ใครที่แบบว่าอยากได้ก็อย่างที่บอกไปก็รีบไปช็อปกันเพราะโปรโมชั่นเขาลดโหดมากๆ
คนอื่นได้ค่าตัว แต่พี่ไม่เอาค่าตัว
เออ
ขอได้ไหม
ซึ่งไดสันรุ่นนี้นะพี่อ้อมเขามีไฮไลท์เด็ดล่าสุดเลยค่ะ คือตัว Flyaway Attachment พูดง่ายๆนะพี่อ้อมมันคือหัวจัดแต่งทรงผมเนี่ยที่ใหม่ล่าสุดค่ะ ใช้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะในการเก็บทรงผมที่มันชี้ฟูหรือว่าเด้งออกมา
ชอบไดสันมาก
เราจะขอทำไม
ตอบผมมาก
ไปซื้อเอาใน เจ ดี Central แต่วันนี้พี่อ้อมจอยไหมล่ะ
ตอนแรกอ่ะ ก็งง แต่พอเดินไปเดินมามันจอยเพราะมันสนุกว่าแบบไอ้เหี้ยมึงจะขายอะไรวะ
อืม ตามคอนเซ็ปต์ของเขาไงล่ะพี่อ้อม เจ ดี Central จอยชัวร์ตัวจริง
แต่ว่ามันมันก็เห็นนะถ้าพูดตรงๆก็เห็นว่าเออมันเริ่มใกล้เสร็จแล้วก็รอดูอยู่ว่า
อืม
จะทำให้มันออกมาแบบในลักษณะไหนเพราะว่าตอนที่เราคุยกันว่าเราจะเป็นอีกอย่างหนึ่งตาม reference อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าไปไปแบบไปคิดเออไปพลิกตอนไหนก็เลยแบบเอ้ยงงว่ามันจะทำอะไรวะ
อืม ไปพลิกตอนไหน เชื่อว่าคนดูเองก็อยากทราบแล้วก็อยากรู้เหมือนกัน เอางี้เดี๋ยว อี พี หน้าเอแคร์ขออนุญาตขอเวลาประมาณเดือนหนึ่ง
อ่า
จะรีบเร่งโซนครัวฝรั่งให้เสร็จเลย แล้วมาเปิดครัวฝรั่ง อี พี หน้านะคะ ขออนุญาตเอแคร์ขอแบบขอเวลานิดนึงจะรีบทำให้เสร็จนะคะ จะได้ให้ทุกคนแบบมาดูกัน ติดตาม home tour ไว้
ใช่ต้องเข้าบ้านแล้วเพราะว่าคนก็บอกว่าจะไปถึงห้าสิบ อี พี แล้วยังไม่เข้าบ้านเลย
เออเดี๋ยวได้เข้าแล้วเดี๋ยวได้เข้าแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม home tour นะคะ ขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะคะที่มาก็อย่าลืมติดตามซีรีส์ home tour นี้ให้เป็นอย่างดีนะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะทุกคน
อ่า
สวัสดีค่ะ แน่นอนค่ะทุกคนค่ะที่บ้านของเอแคลร์นะคะ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะมากในตอนนี้เนี่ยเพราะเอแคลร์มีแหล่งช้อปปิ้งที่ถูกมากๆค่ะทุกคน นั่นก็คือ เจ ดี Central นั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ยิ่งช็อปยิ่งถูกค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปที่แอปพลิเคชันนะคะ หรือเว็บของ เจ ดี Central นะคะ นี่เข้าไปปุ๊บ ด้านในเนี่ยก็จะมีแบบว่าสินค้าให้เราเนี่ยเลือกสรรเยอะแยะมากมายหลายหมวดหมู่มากๆค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ถ้าเราไปช้อปปิ้งเนี่ยจะยิ่งถูกแล้วก็ยิ่งคุ้มมากๆ ส่งฟรีทุกออเดอร์ แล้วก็มีนี่คูปองส่วนลด โอ้โห มากมายเลยค่ะ ทำเคลมทำคืนง่ายติดตั้งฟรีค่ะ คลิปนี้เนี่ยเอแคลร์มีของขวัญมาแจก เพราะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยใกล้เทศกาลวันแม่แล้วนะคะ กติกาง่ายมาก เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็เอาหลักฐานที่เรากดไลค์กดแชร์นะคะ แคปมาโพสต์ใต้คลิปนี้ในเพจค่ะ พร้อมกับเหตุผลที่ว่านะคะ อยากซื้ออะไรให้คุณแม่เป็นของขวัญวันแม่ในแอป เจ ดี Central นะคะ ของก็น่าช็อป เหตุผลก็มีอยู่ในใจเป็นร้อยเป็นพัน แต่ที่สำคัญนะคะ ปีนี้เนี่ยเอแคลร์ขออนุญาตแจกเลยนะคะสี่รางวัลใหญ่ไปเลยค่ะทุกคน ได้แก่เครื่องฟอกอากาศมิซูต้าค่ะ แล้วก็จักรเย็บผ้าซิงเกอร์ค่ะ
จักรเย็บผ้าสามัญประจำบ้านเขาสามารถเย็บได้สิบลายเย็บเลยเครื่องเขาแข็งแรงมากจนสามารถเย็บกางเกงยีนยังได้เลย
คลาเต้พัดลมตั้งพื้นค่ะ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะคะ ทีฟาวหม้อหุงข้าวค่ะ โอ้โห มีแต่ของน่าใช้ที่สำคัญนะ เป็นของที่แม่หลายๆคนก็ใช้อยู่จริงๆด้วย ใครอยากได้นะคะ ก็ร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ